แดดหรือหรอ
เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
ไปดูบ้างอ่ะดูบ้าง
เด็กดูเยอะดูเยอะ
มีไอ้เนี่ย เด็กดูจีที่เอาแบงค์กันไปโม
พูดผิดนิดนึงได้ไหม
กูก็ไม่รู้คือที่อะไรกัน
ดูดูกูหลอกกูหลอกกูหลอก งงงงงง
ได้
เยอะเยอะ
ยาวนะเล่นยาว
อ๋อ
เอาไปอีกตัว
กูมีฟันลม
Fake
One enemy remaining.
Well,
จ้า
เก่งซัม
เนี่ย
นี่ปืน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 
ตื่นเต้นที่อะไรนะ
ไอ้ดอมนิ่งจ้า
ด่ากูอีก
เต้นก็ไม่ได้ ตื่นเต้นก็ผิด
เออตื่นเต้นก็ด่าโอ้น้อยใจตุยใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออเป็นกันไป
โอเคครับเธอ เธอก็น่ารักที่สุดแหละ
เจอครับอะไร
โอ้เธอหวานจุ๊
คนเรียกเธอให้ตาย
Decoy.
ช่วยด้วยเออเฮ้ย หวานช่ำ
Stay down.
ไอ้คมเกิน
Cover going out.
เล่น แลนด์
Spike down A.
Enemy spotted.
เข้าเข้าไปเข้า
One enemy remaining.